พระธรรมวินัยเปรียบเสมือนกำแพงแก้ว 7 ชั้น ชั้นในสุดคือปาราชิก ชั้นนอกเป็นอาบัติเบา ไล่มาเป็นชั้นๆ ถ้าเรารักษาพระธรรมวินัยชั้นนอกไว้ได้ ก็ไม่ต้องห่วงชั้นใน ไปฟังพระอาจารย์ชยสาโรท่านเทศน์กันครับ
เรื่องของนารีพิฆาตอะไรต่างๆเนี่ยอาตมาก็พูดตั้งแต่ อยู่วัดนานาชาติสมัยก่อนนะ วินัยนี่เหมือนกำแพง7ชั้น ชั้นในสุดก็คือปาราชิก ภายนอกนี่มันเป็นพวกทุกขตอาบัติเล็กน้อยแล้วก็มีปาจิตตีมันเป็นชั้นๆมา ถ้าเรารักษาชั้นนอกชั้นไหนก็ไม่ต้องเป็นห่วง ผู้หญิงจะไปทำลายพระ อย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าพระรักษาวินัย ถ้าพระไม่รักษาวินัยเมื่อไหร่อันตรายทันที นั้นจะไปโทษผู้หญิง ฝ่ายเดียวนี่ไม่ได้มันต้องผิดทั้งสองฝ่าย ผิดฝ่ายเดียวนี่เหมือนกับงูกัดคนงูมันชั่ว อ้าวงูถ้าเป็นงูสารพิษเข้าใกล้ทำไมไปเหยียบมันทำไม ไปยุ่งกับมันทำไม มันก็เป็นอย่างนี้ฮะ นั่นกิเลสก็เรื่องกาม เรื่องเกียรติ เรื่อง อำนาจอะไรพวกนี้ มันเป็น สิ่งที่พระเราต้องฝึก ตั้งแต่ อุปสมบทใหม่ๆ ไม่นานพอถึงขั้นที่เป็น <coughs> ผู้ช่วยเจ้าวาดเป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าคณะมีสมณศักดิ์แล้วมันสายเสียแล้ว อยู่ที่การ ฝึกตน จริงเรื่อง <coughs> นี้มันไม่ได้ยากมากนะถ้ามี ความ ศรัทธาจริงๆ